แต่พัง
มาแล้ว
หากินนอนไม่ได้ไว้ไปหา
บัตรการแสดงจากน้องแป้งวงเทวันน้องจูนน้องเป้
หาไอ้รักพี่แต่กูออกมาเลยเกยเกยเกยคอยเธออย่าไปแล้วรักใคร
วงเทวัน
เสียงใครหมาเหมือนอีแป้งจังเลย
แต่กูคนเดียวคนนี้ไง ไม่ว่าทำอะไรนึกถึงแต่กู นึกถึงแต่กู รักกูแล้วกู โอ้ ตาบอดมาอีลูกบอลแล้วมีตาตี
หายนี้หลบทันฉันน่ะ
งามไส้
เฉียวเบ้าตาไปนิดเดียวเอง
นี่
ถ้ากระเด็นหลุดมาก็ไม่คืนนะกูบอกก่อน
แม่ครัววัดสะพานสูงเขาเลี้ยงปลาสลิดด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็กินมาถึงนี่เลย
โอ้โห มันกินปลาอินทรีนะ
สวัสดีนะคะคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีนะคะดิฉันเอนะคะมีชื่อว่ามะยมค่ะมีเพื่อนสองคนเป็นชายแท้ทั้งเพศค่ะ เอาผู้หญิง แปลกนะแม่ผู้หญิงที่นี่ดีนิดนึงผู้หญิงที่เนี่ยเขามีเนื้อนมไข่
โอ้โห
อ๋อเนื้อนมอ๋อ แอบรักผู้ชายอีกคนนึงค่ะคุณแม่ค่ะตั้งใจมาหา
ไข่เขายางมัดแล้วไม่มีหรอก ไข่เขายางมัดแล้วหลุดมาเช้า
ตั้งใจมาหาพี่สุริยนต์
เพิ่งเน่าเพิ่งเน่า
ตั้งใจมาหาพี่สุริยนต์ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้ามันไม่ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวลองเรียกดูหน่อยเนาะ
เสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ยใคร
โอ้ โอ้ย
ไอ้บอย
โอ้ยโอ้ยไม่ไหว
เฮ้ยนะ
เฮ้ย
จะฆ่าตัวตาย
อะไรอ่ะ
ทำอะไรเนี่ยน่าเกลียด
มดไปกัด
อ๋อนึกว่าตะคริว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอ้าวได้ยินเหมือนฉันไหม
เดี๋ยวลองเรียก
ใครอยู่ข้างนอกก็ไม่รู้
ไม่รู้
ทำเสียงแปลกๆ
ออกไปรับไหม
พี่ สุริยนต์ค่ะ
มันมานี่พระเจ้าตื่นทั้งวัดเลยเนี่ยเนาะ
เฮ้ยเสียงนี้จำได้เลย
สุริยนต์
เสียงมะยม
ไม่ยอม
คนที่ไม่อยากเจอที่สุด
เล่นไง
แล้วทำไง
ทำยังไงดีไปบอกมะยมได้ไหมไปบอกว่าฉัน สุริยนต์ไม่อยู่
ไม่อยู่นะ
โกหกไปโกหกโกหก
มึงให้ไปบอก
เออ
ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไอ้บอยมึงถอดรองเท้าวะ
ทะเลอะทะล่าจริงๆเลย
พ่อไม่ทิ้งลูกหรอก
แน่แป๊บเดียวเนี่ยนะ มึงเนี่ยไหว
อยู่หรือเปล่าคะพอดีว่าไม่ยอมแล้วมาหาไม่ยอมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยเยอะแยะเลยค่ะตั้งใจมาหาเลยนี่ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะเอาเพื่อนมาอีกสองคนพวกเราไม่ใช่อีกสองคนเลยก็ชอบมากค่ะ
โอ้โห
ไม่เหนื่อยเนาะ
งามไส้
ไม่ทำว่า
รับรางวัล
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะลูก
หนูมาใครลูก มากับแม่เหรอแม่มีผัวยังลูก แม่ ถามเฉยๆถามเฉยๆก็ถาม
มึงก็ไม่เว้น
รับรางวัลด้วยนะครับ
ไง
ขอบคุณนะคะ
เชื่อสิ
ขอบคุณมากค่ะแม่ค่ะ
นี่เจ๊กูหลงไปที่ไหนหาที่จอดรถไม่จอดไม่เจอแล้วเนี่ย ไม่ต้องยัดนมแล้วเดี๋ยวก็ไหลลงล่าง
เนี่ย รู้ดี
นมหรือปลาลิ้นหมาก็ไม่รู้ คน ตากลมแล้วลูกมะนาวแก้มขาวแล้วมาดังแป้งผีเล่นผมแล้วมาดังเป็นผีหัวไหล่ท้องนี่มันขนมปังปอนจมูกมันลูกชมพู่ใบหูมันมาแล้วน้องปากเธอมันกระจับมาลอนมาเรียนตลอน มันเรียนตีกู เน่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  ทำตาหวานฉ่ำ จ้องมองลูกลำแล้วมองแต่หำกูแหละ
โอ้โห เน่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 
ทำไม เอ๊ะ ดีบ้า
จ้องมองเลยยิ้ม มองแต่เจ็บ
โอ้โหแป้งมึงนี่มันสาติดจริงเนาะ
เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แค่
เฮ้ย
ประกาศนะ
พี่ตุ้มเขาร้องไปแล้วตั้งแต่หัวค่ำ
พรุ่งนี้ผมแต่งงาน
ของแต่งไง
แหมมันนางมันโหนกเนาะ เขาเอามึงเปล่า
เอาเปล่า
จะไปถามใครว่าไอ้หน้ามืด
จะฟัดเฮ้ย
มึงไม่ได้ฟัดกับเขาหรอก
ทำไมอ่ะ
มึงฟัดกับผัวเขาก่อนนะเห็นไหมล่ะ
ดูดิเมียเก็บของให้กูผัวยังนั่งกดโทรศัพท์
หนูอยากคุยด้วย
อะไรอ่ะคุยอะไร
หนูไม่ได้จะคุยกับพี่
คุยอะไร
เอ้าก็มานี่สิ
จ้ะ
มาใกล้ๆพอดีว่ามีเรื่องอยากจะปรึกษาคือฉันเนี่ยมากับสามคนก็จริงแต่ฉันเนี่ยเดือดร้อนที่สุดแล้วก็ฉันเนี่ยอยากคุยที่สุดเลยเพราะว่า
ถูกต้อง แม่มาแค่นี้มีพ่อมาคุมด้วยเหรอ
พ่อที่ไหนลุง
โอ้
เดี๋
ขอโทษขอโทษ
ยวมึงก็โดนต่อย
ลุง
ขอโทษ โอ้
คือว่าฉันเนี่ยนะมีเรื่องในใจอยากจะบอก
งามได้ ทำไมอ่ะ
คือว่าตอนนี้เนี่ยนะฉันเนี่ยรู้สึกว่าฉันมีความรักแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าจะบอกเขาดีหรือเปล่าถ้าเกิดว่าฉันบอกไปเนี่ยนะ
ทำไม
ตกใจแล้วแหวงอีแป้งทั้งคืนเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ข้าพเจ้า
มานี่หน่อยคือว่าฉันมีความรักใช่ไหมฉันก็อยากจะบอกกับผู้ชายคนนั้นแต่ฉันกลัวว่าฉันบอกไม่ได้
ใช่ ฮะ
โดนเขาแล้ว
แม่ มืออะไรกัดขากูยิงงามไส้
ไปเย็บเลยมึงอะ
แหม ไม่มีฟันกัดนะเนี่ย
ดุแม่ดุเหรอ
ระวังให้ดีเดี๋ยวมันถอก
ดุดุนี่ดีแน่เลย ดุดีนะ
พี่
ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ๆมัน
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย อย่านะลูก
ใจเย็นๆใจเย็นนะ
ไม่คุยก็ใครวะ
หนู เงียบหน่อยลูก
เหรอ
นะ ไอ้บอยมันไม่มีอะไรลูกฟอร์จูเนอร์มันพังไปแล้ว
โอ้
ทุกวันนี้มันขับรถ
โอ้ยหน้าเหี้ย
ประจานประจาน
วิ่งพูดไม่จบเลย
ไม่รู้จริงวันนี้กูเพิ่งไปดาวมา
ดาวรถเหรอ
รถเก๋ง
รถมอไซค์
เออเดี๋ยวกูช่วยส่ง
มึงเห็นกูทำไม
ทำไมอ่ะ
กูคุยกับน้องกูอยู่
คุยกันเนาะ
อ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ไอ้บอยคุยใคร แม่หาไม่เจอเสียกลางทาง
ไม่มี
อ้าวลุงไปบ้านแล้วมั้ง
มาหาใคร
อ้าวใช่ฉันมาหาใครล่ะฉันก็ต้องมาหาแควน
ทำไมอ่ะ แฟนคนที่ไหนแควน
อ่ะทำไมอ่ะคนอ่างทอง
ใคร
อ้าวพี่สุริยนต์ไง
สุริยนต์เฮ้ย
อ๋อ ฮะ
สุริยนต์บ่นมึงถึงมึงตลอดเลย
โอ้โหถ้าได้ก็มันไม่ร้องทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ย
มึงรักม้ากูไปดูปะเนี่ย มึงตื่นเต้นเหลือเกินสุริยนต์บ่นมึงถึงมึงตลอดเลย
จริงเหรอเขาบ่นว่ายังไงอ่ะ
ยาม จะกินข้าวนะ
ทำไมอ่ะ
เปิดหม้อข้าวอุ้ยเห็นหน้ามึงลอยฟ้าเลย อยู่ที่หม้อข้าว
แม่งมึงไม่ต้องเขินขนาดนั้นนะเดี๋ยวไอ้บอยตาย พอมึงหายยังบอย
เส้นเริ่มมาแล้วเนี่ย
มีอีกไหมมีอีกไหมอ่ะมีอีกไหม
ฮะ อยากจะกินข้าวกับข้าวอร่อยอร่อยรับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
ค่ะ โอ้โห
เอาผัวเขามาไอ้บอย
หัวมา
เออ
อ๋อได้ทุกคน
อ้าว
อ้าว
ใจเย็นพี่ใจเย็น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 ค่อยๆให้ครับให้ได้นะ
โอ้พี่ชอบสายเหลืองใช่ไหม ไม่บอกหัวค่ำไม่ชอบลุงก็ไม่บอก
เน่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 เดี๋ยวแป๊บนึงมาเอาตังค์ที่กูไปเนี่ยไปเช่าโรงแรมไป
เฮ้ย ไม่ได้เขามาให้รางวัล
สุดเน่ยามที่คิดถึงนะ
ทำไม
มองถึงหน้าอุ้ยลอยมาจากจานข้าวเลย ขอบคุณครับขอบคุณอย่างสูงให้20กลับคืนไป21 บาทครับ
โอ้
เฮ้ย
มึงให้กำไรบาทเดียว
ให้เท่านี้พอ
ต้องบ้าไงไปบาท
เอาแต่ดีมาเล่นลิเกเหรอ
อ่ะ
ยามเข้าห้องน้ำนะอุ้ย
เข้าเดี๋ยวนะเข้าห้องน้ำยังคิดถึงฉันเลยเหรอ
ฮะ ยังคิดถึงเลย
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
หน้าเธอลอยมาจากคอหาน ขนาดเพื่อนฉันนะกดคอเอาน้ำพึกไป
ลาดลง
เธอยังทะลึ่งน้ำออกมาเลย
โอ้ ย กูขอจะไม่กินขี้
เฮ้ยสองออกมา
มะยม
พี่จ๋า
คิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นมะยมแน่ๆเลย
อยู่ไง
ไม่ยอมเองจ้ะ
มีธุระอะไรมาหาพี่ถึงที่บ้าน
มึงไม่ไล่
เอ้าพอดีว่าที่ฉันมาหาวันนี้ฉันมีเรื่องอยากจะบอกกับพี่จ้ะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
คือว่าตอนนี้ฉันมีความรักพี่
มีความรัก
ใช่คนที่ฉันรักนะเขาอยู่แถวนี้เลยอ่ะ
อยู่แถวนี้
ใช่
รักกูหรือเปล่า
เอาแล้วไอ้บอยนะที่มึง
เฮ้ย รักกูเนี่ยมีทุกอย่างนะเว้ยเว้นไว้แต่อนาคต
รักผู้ชายแถวนี้แล้วผู้ชาย มีตั้ง5 คนด้วยไม่รู้ว่าจะรักใคร
นี่มันเอายางรัดไข่แล้วไม่มี
บอกมาเลยดีกว่าว่ามะยมจะรักใคร
พี่อยากรู้ใช่ไหมคนที่ฉันรักไม่ใช่ใครนั่นก็คือพี่สุริยนต์นั่นแหละจ้ะ
รักพี่
เอา
อกหักเสียแล้วพระเอก
ไม่ต้องร้อง
แม่ เพลงกุ้งไม่ได้มาฟัง
ขอบใจนะมะยมสำหรับความรักที่มะยมมีให้กับพี่สุริยนต์แต่ว่าตอนนี้ พี่ไม่พร้อมที่จะมีความรักพี่ต้องดูแลพ่อดูแลแม่ก่อน
ใช่ออกไป
ทำไม พี่ถ้ามีฉันอีกคนไม่ดีหรือไงฉันจะได้ไปช่วยดูแลพ่อแม่พี่ด้วยไง
กลัวว่าจะเป็นภาระพี่อีกอะสิ
หล่อจังจังน่า
เฮ้ย
แล้ว
จังหล่ออะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรเนี่ยน่าเกลียดมะยม
เฮ้ย จ้าจ้า
เอาแล้ว
อายชาวบ้านเขาบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเถอะ
ไม่วันอวกอัน
อย่าทำแบบนี้
พี่ได้ฝันขอ
เฮ้ย
ถอยไป
ฝัน
มะยม สู้สู้สู้มันน่าเกลียดนะ
พี่ได้ฝันแล้วจ้า
เฮ้ย หายมึงไม่ดันแล้วหัวหลุดแล้วหัวล่างโผล่
เอ้า ดูสิน้องลบ
เฮ้ยนี่ผายมันจะมีพลาดอย่างไม่ต่อ เดี๋ยวมึงละนะ
กูเป็นผู้หญิงมึงนี่
อ๋อ
ให้เกียรติเขาบ้าง
ฮะ
ไม่สวย
สภาพมึงไม่สวยเลยหยาบใจ
มึงไม่อยากรู้
ฮะ
รีบลุกเดี๋ยวระนาบซ้ำ
มันสนุกนี่ไปทำปากใหม่เลยแป้ง
ทำไมอ่ะ
ปากมึงเนี้ย
เฮ้ยนั่นปากอะไร ปากล่างไง
ไม่รู้ทำปากมาใหม่ฉีดโบท็อกซ์เขาเปล่า
โอ้โหเบี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้างให้ก็ไม่เจ็บ
เออ
กลับบ้านเลยไม่ยอม
หล่อละมุน เจ้าพระคุณลอดทอ
เฮ้
ง
ไม่ยอม
ละมุนละไม
เฮ้ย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 
นายพระเอกเก่า ตอนกูมันกูอยู่ไอ้กูมันพักตอนกูกูมันไม่ถูกตาตรงก็ให้เป็น ไรที่คิดกูให้
เฮ้ย
น่ารักมันพัก
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ เฮ้ยใครมาลำคาญอีกแม่ง
มึงร้องอะไรเนี่ย
กูร้องเพลงเมื่อกี้กูระแวงตีนมึงมากนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไม
สัญญากูก่อน
ว่า
ของกูหายมึงเอาไปดิ เนี่ยเด็ก
เอามาเยอะสิไอ้บอย
คุณระแวง
กลับมาไม่ยอม ฉันจะโมโหแล้วนะ
จับดิ
ฮะ
ฮะ
ยังไม่หมดอีกเว้ย
ถ้าพี่จับไม่หนูกลับเลย
จริงเหรอ
ไป
โอ้โห ไม่รู้มึงนี่
นี่กัดแม่งเลยลูก
ข้างนี้ต้องทิ้งเลยนะ
โอ้ฟันบนหักหมดเลยนะ
จับสิ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาน่าเกลียด เอางั้นก็ได้
เราไม่
ไม่ได้
แหม
ไปให้พ้นเลย อะไรอีกอะ
ทำไม ตะปูดได้กินจิ้งจกเลยเหรอ
ขอหายใจแป๊บนึง
ไป
ไปนะ
กลับสุพรรณไปเลย
จับซีจับซีจับซี
เฮ้ย โยมจ้าจ้า โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหกระโดดสูงเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูไม่ไหวแล้วเว้ย
เอาล่อซะพระเอกตัวตึงไปแล้ว
งามไส้เกาะยังเป็นบึง
มายม อย่าทำแบบนี้อีกพี่ไม่ชอบ
ทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหเลอะเลยเลอะเลย
เป็นอะไร
อะไร
ฮะ
เลอะเลย
อะไรเลย
เลอะเลย
ทะลึ่งไปดีกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เร็วเว้ยเร็วเว้ย เร็วเว้ย
โอ้โห มึงนี่พาให้ เอ้า
ความแสบของน้องแป้งดูสิครับว่าเป็นอย่างไร